พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ